ซ้อมดาบนะ โอเชีย ที่บ้าน ลูกจะหลบหน้า ไปไหน ลูกหัวลูก อยู่แก่ใจ ห้ามให้ มองมัว จงรักดี ทำดี ให้สมกับที่พ่อทวง จงรักเธอทูลพ่อ ลูกเอ๋ยอย่าได้ ทำชั่ว ชีบาลูก จะทำอะไร ลูกอยู่แก่ใจ ของตัว ชีบา เชื่อพ่อเถอะนะลูก
แหมพ่อ รู้แล้วนะ ทุกครั้งที่พ่อเจอชีบาพ่อพูดแบบนี้ทุกที ชีบาเนี่ยจำเข้าไปในสายเลือดแล้วล่ะครับพ่อ เอาแล้วเห็นวันนี้เห็นพ่อบอกว่าพ่อจะกลับ ดึกๆไม่ใช่เหรอ
พ่อไม่ใช่คนเที่ยวลูกพ่อมึง ชวนกู ชีบา
ครับพ่อ
พ่อสอนอะไร ทำอะไร แล้วในขณะนี้ฮะ ลูกสมควรทำตัวให้ดี ชีบาเอ้ย รับรู้ว่า พ่อเนี่ย ทั้งรักทั้งห่วง พ่อมีลูกเพียงผู้เดียวก็คือชีบา มึงก็ด้วย
จ๋า
กูเผลอไม่ได้ พาชีบาออกเที่ยว
ยังไม่ได้ไปไหนยังไม่พ้นประตูบ้าน
แสดงไปทุกคืนสิท่า
ใครไปทุกคืน
มึงนั่นแหละ
ฉันไม่ได้ไปกลางคืนฉันไปกลางวันจ้ะพ่อ กลางวันแกหลับฉันรู้
เถียงคำไม่ตกฟาก
ผมฟาขาหักอยู่พ่อ
พ่อ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะวันนี้ฉันก็ฝึกซ้อมตั้งแต่เช้าแล้ว นี่มันก็บ่ายแล้วฉันอยากจะออกไปเที่ยวอ่ะนะ
ชีบา
พ่อนะ
พ่อรู้ทันนะลูก
เปลี่ยนทานไม่หน่อยครับ
เอ็งไม่ต้องโกหกพ่อพ่ออาบน้ำร้อนมาก่อนเอาเถิดวันนี้หากเอ็งจะไปพ่อจะไม่ขัดใจแต่มึงต้องซ้อมเพลงดาบกับพ่อก่อน
หมายความว่ายังไงพ่อ
อ้าว กูแก่แล้วเว้ย
หมายความว่าพ่อจะให้ฉันสู้กับพ่อ
เออ
เอาแล้วถ้าพ่อเป็นลมตายไปใครจะทำยังไง
อ้าว
ไอ้ปากเสีย กูนี่แก่มีกำลังเว้ย
เอ้าแล้วถ้าเกิด พ่อจะเอายังไง
ถ้าหากกูแพ้มันวันนี้ กูยอมให้มันไปแต่ถ้าหากมันเอาชนะกูไม่ได้ มึงสองคนอย่าหวังเลยกูไม่ให้มึงออกจากบ้าน
โอ้โหพ่อเออพ่อพ่อว่าไงนะพ่อบอกว่าถ้าเกิดฉันชนะพ่อจะให้ออกจากบ้านใช่ไหม
ถูกต้อง
นะ รอแป๊บนึงนะพ่อนะ
รออะไรวะ
อะไรวะ
พี่ชีเปื่อย
เฮ้ย
ตั้งแต่เกิดมานะฉันยังไม่เคยชนะพ่อเลยแต่พ่อบอกว่าถ้าเกิดฉันชนะได้แกจะให้ออกไปใช่ไหม
เออ
ถ้างั้นฉันมีแผน
แผนไงวะ
ก็ ถ้าหากว่า มันจะมีช่วงที่ฉันน่ะจะหาโอกาส จับมือพ่อไว้
เออ
พี่ขัดขาเลย
ขัดขา
ขัดขาเลย
ได้เลย
ตกลงไหม
ทำไมมะ
มึงปรึกษาอะไรกันวะ
ไม่มีอะไรพ่อ
อ๋อ ไม่มีนะครับบอกว่าถ้าเกิดชนะพ่อได้ผมจะหาสอนรามสองแก้บนอีกคืนนึง
พ่อพูดแล้วนะ พูดแล้วอย่าคืนคำนะพ่อ
กูไม่คืนคำกูโตแล้วพูดคำไหนคือคำนั้น
เอาสิพ่อ
ยื่นคำขาดมาระวังตัวให้ดี
พ่อครับ ปอปอมือให้ฉันหน่อยนะพ่อนะ
ยัดหน้าให้กูนะ
อ่าเดี๋ยวฉันจะ
ยัดหน้ากูทำเลย
มึงจะคิดว่ากูแก่แล้วไม่แน่นะมึง
สู้ตายเลยเรื่องนี้
มา
ยังไงฉันก็ต้องได้เที่ยว ระวังตัวชีบา พ่อมึงนี่แก่มีไฟ รุ่นนี้เตะปี๊บยังดังอยู่ขนาดเมื่อวานเหยียบหมาหมายังร้องเป๋งเลย
เดี๋ยว
ช่วย
เดี๋ยว
สุดยอดมาก
กูกูยังไม่ทันเหนื่อยเลยมึงแพ้ละนี่ไง
พ่อ พ่อเก่ง
กูบอกแล้วอย่าดูถูกกู
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้แพ้ มันจะแพ้ที่ไหนเล่าใครเอาน้ำราดเอาไว้เนี่ยฉันลื่น
เฮ้ยใครเอาน้ำราด
เฮ้ย ฉันหน่อยดิ
โอ้ยใครเอาน้ำราดไอ้พวกนี้นี่โอ้ย
นี่ถ้าไม่ได้น้ำนะนี่ถ้าไม่ได้น้ำนะพ่อ
แหม
ไม่รอดฉันหรอก
สุดที่รัก นี่ต่อหน้าแฟนๆผู้ชมนะมึงกล้าโกหกได้ลงคอเฉลยลูก
โกหกอะไรเราพ่อฉันไม่ได้โกหก
ฮะ ไหม ดูสิ น้ำหก เอาไอ้นี่เป็นใจ
เนี่ยโอ้โหโอ้นี่ใครเทน้ำน่ะ
มึงนั่นแหละนายมึงเทเมื่อกี้เนี่ย
เปียก ก็เมื่อกี้มันแห้งเหยียบไปแล้วมันเทให้ดูใหม่ว่าตรงนี้เปียก
อย่างนี้มันไม่รู้แพ้รู้ชนะ
มึงนี่ มึงน่ะมาตัวดี
มาพ่ออีกเที่ยวทำไมแพ้กันแน่
มึงไม่ยักหน้าทันทีมึงจะไม่รู้ยังไงเรา
ยังไม่รู้จังหวะเลยอะ
กูจะไม่รู้ยังไงเรา
แม่เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันที่แพ้สุดที่รักแล้วก็กูไม่กลับกทม
ขนาดแกขนาดนี้นะ
จะไปอยู่บ้านท่าวุ้งเนี่ย
เอาแรงมาจากที่ไหนเนี่ย
กูบอกให้มึงส่งซิกให้กูด้วย ระวังตัวด้วย พ่อมึงนี่แก่มีไฟ
จับให้มันสิวะ
เร็ว
เป็นไงไอ้นาย
ครับ
เป็นไงเพื่อนมึง <laughs> นี่ก็
มัน มันไม่ได้แพ้
อ้าว มึงเห็นอยู่กับตาว่ามันไม่ได้แพ้
มันไม่ได้แพ้
มันแพ้อยู่เนี่ย
มันไม่ได้แพ้ มันเหยียบถาดเนี่ยเหยียบถาดร้อยเห็นไหมเนี่ยว้ายมันโถ่ไอ้พวกนี้นี่
เดี๋ยวเฟี้ยงเลยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวเถอะ แม้ลูกเห็นเป็นใจ
มันเหยียบถัง
เอาไง
ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งพ่อ
อีกเหรอ
ฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
กูรู้ล็อกพ่อมึงแล้ว ขัดขานะขัดขา
ขาเลย
จัดไป
เออ
แม่มันเห็นว่าผมแก่กว่ามันมันแกล้งผม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ที่ผายในหัวคนพี่ลุงนิมิตไถเข้าไปในโน
ไอ้โด มึงถูได้เลขอะไรวะ
โอ้โหพ่อมึงแก่ขนาดนี้ยังมีขี้ใครไว้โน
อ่ะเรียแต่เลขเก้าอยู่นี่
ก็มึงให้กูขัดขาไม่ได้แล้ว
เอาเอาเอา
ขัดอะไรของมึงอย่างนี้เล่า
ขัดอย่างนี้ขัดยังไงอะ
โอ้โหสู้กับพ่อเหนื่อยขัดคือขัดขา ขัดให้แกล้มอ่ะไม่ได้ไปเอามือไปขัด
ไปขัดตุ่มตีตุ่มห้าพ่อเป็นอัมพาตใครจะเลี้ยง
โห
ลำพังกูก็จะแย่อยู่แล้ว
มึงแช่งกูเลยเหรอ
ไม่ได้แช่งพ่อจะพูดลอยๆ
โอกาสไม่ได้มีเยอะนี่
อ่ะ
พี่ชีเปลือย
เอาเถอะลูก ชีบา
ครับพ่อ
เองก็เหมือนกันถ้าหากจะไป พ่อจะไม่ห้ามลูกวันนี้
จริงไหมเนี่ยพ่อ
ไปก็ระวังเนื้อระวังตัวให้ดีนะลูกนะ
รักพ่อก็อย่างเงี้ยแหละพ่อนะเป็นคนใจดีนะพ่อนะ
เอา
เดี๋ยวฉันซื้อขนมมาฝากพ่อ
เมื่อกี้มันขัดมึงจะเลียพ่อไม่ได้แล้วลูก
ไม่เลียพ่อลิ้นฉันไม่ยาว
ไปเถอะลูกชีบา เองสองคนระวังเนื้อระวังตัวให้ดี
ครับพ่อ
ครับพ่อครับ
จำพ่อไว้ให้มัน ถ้าหากว่าเอ็งถูกใครเขารังแกแล้วสู้เขาไม่ได้แล้วก็อย่ากลับมาให้พ่อเห็นหน้าอีก
ไม่มีทางพ่อพ่อฝึกสอนฝีมือฉันอย่างดี